ก็ได้ยินว่ามาแจ้งข่าวดีเพิ่นบ่
เออมาแจ้งข่าวเรื่องอ่าหลังคาเรือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโอ้ใกล้แล้วซะเนาะ
แม่น
เป็นได้หนาวแฮงบ่ส่งคือส่งกับฉินคือนงน้ำกัน
โดย
โอ้ยโอ้ยดีใจนำเด้ได้ลูกสาวขยัน
โดย แม่ได้ยิน
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเนาะเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยอ่า มาพบพ่อกับซ่องแม่น้องอนนท์อีกแล้วเนาะอ่าพ่อกันมื้อนี้ก็อยู่ไกลอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพาป้าดุงมาไกลที่ไกลบอนอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาบองแปลกหูแปลกตาเนาะผู้หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่แม่น้องอนนท์ยังบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยครั้งนี้ครั้งแรกเนาะ มากับบ่อแสนอีกแล้วมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะนี่อันนั้นก็สิเป็นอันเพื่อนผู้ใดเด้เนาะกระตุบผู้ใดเนาะพี่น้องเอ้ยคุ้นเคยอยู่บ่เนาะ <laughs> โดยมื้อนี้ก็มากับบ่อแสนอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปถามเบิ่งบ่อแสนเพิ่นเนาะโดยมามื้อนี้ก็มากับบ่อแสนอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาพามาไกลเลย
สบายดีเนาะ
โดยสบายดี
<laughs>
พามาหม่องบ่เคยพามาพี่น้องเอ้ย
เออ
หม่องบ่เคยมาจักเทื่อ
เคยมาเคยมาเทื่อหนึ่งแต่ว่ามาบ่ฮอดเนาะ
มาบ่ฮอดจอดบ่ถึง
<laughs> มามื้อนี้ฮอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยมื้อนี้พาข่อยมาสายบอกป้าดุงอยู่
อ่า มาทางบ้านของไอ้เวียงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดยมาบ้านเอ้ยเวียงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น มาสองคนมื้อนี้เนาะอ่า
มาเป็นหมู่ว่าแสนแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดย <laughs>
ก็ได้ยินว่ามาแจ้งข่าวดีเพิ่นบ่
เออมาแจ้งข่าวเรื่องอ่าหลังคาเรือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโอ้ใกล้แล้วซะเนาะ
แม่น <laughs> ผู้นั้น
เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
ผู้นั้นเอาดินเข้าให้เพิ่นผู้น่ะอ่าเบิดไปอยู่สิบห้ารถพี่น้องเอ้ยว่าโตว่าถือว่าเติบหนึ่งอยู่
เบิดหลายเติบอยู่เนาะเท่าที่เคยอัน
แม่นเบิดหลาย เพราะว่ามันก็กว้างเด้เรือนเรือนของไอ้เวียงก็กว้างกว่าเรือนของประตูพัน
ถมมา อ๋อกว้างกลัวเนาะแม่นอยู่พี่น้องเอ้ย
อ่าเบิดหลายกว้างกว่า อ่าเก้าเก้าคูณเจ็ด
ซ้ำกันกับเพื่อนนั่นน้องตายพุ่นจักเนาะ
แม่นแม่นอ่าแอวไว้ก็ส่ำเดียวกันนี่แหละแอวเรือนนี่ก็
โดย
มันก็บ่เลิกปานใดอยู่นี่มันมีโพนแล้วอยู่นี่น่ะ
อื
อ่ามีโพนแล้วอยู่นี่โอ้ทางเอื้อยเพิ่นก็พากันปรับดินเคลียร์ดินอยู่เนาะ <laughs> โอ้
ม เป็นโพนเนาะ โดยเพิ่นกำลังเคลียร์ดินปรับดินพี่น้องเอ้ย
ได้ฟังข่าวดีได้โดดอยู่อยู่บ่เป็นบาดนี่
<laughs> ได้ได้ฮู้มีข่าวดีได้รถอยู่บ่ได้เนาะอ่าอยากปรับได้พี่น้องเอ้ยพากันปรับดินอยู่พุ่นน่ะเนาะเดี๋ยวค่อยสิไปถามเบิ่งทางน้องเพิ่นก่อนเด้อซะเนาะ
<laughs> เออ แม่นแม่นโอ้ย เออ ได้ถามเบิ่งอยู่เพิ่นดีใจอยู่บ่หรือว่าใดๆเนาะ
อ่า เนาะดีใจบ่ได้จักใดเนาะทั้งเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
โดย
<laughs>
ผู้พี่น้องกำลังเฮ็ดอยู่พุ่นน่ะเนาะอ้าวบุบบั่มบุมบั่นอยู่พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อนาง
โดยสบายดี
โดยน้องยังก็
น้องเดือน
น้องเดือนเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าหาทางขึ้นก่อนเนาะยังบ่มีหัวกันลายกระโดดขึ้นรถบ่คือกบนี่บ่เนาะ
โดย
<laughs> เบิ่งพี่น้องหาทางขึ้นน้ำเพิ่นก่อนเออมองนี่แล้วสีสูงๆแน่เนอนกระโดดขึ้นก็บ่ได้แล้วเนาะก้นก็ใหญ่ซ้ำบาดนี่ <laughs> น้องเดือนกำลังเคลียร์อยู่พี่น้องเอ้ยกำลังปรับดินเนาะ
โดย
อืมโดยโดยเป็นได้หนาวแห้งบ่ส่งก็ส่งกับฉินก็นงน้ำกัน
โดย
<laughs> คือนงน้ำกันเลยหนาวแห้งบ่หรือว่าย่านดำบ่เนาะเว้าหยอกน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าเว้าน้องน้องเนาะแต่ขออนุญาตถามจักปีแล้วก็เจ้า
โดย ฮ้อน สิบห้า
สิบห้า
โดย
โอ้น้องแน่สาพี่น้องเอ้ยเนาะน้องกว่าอันน้องของแม่น้องอนนท์อีกโอ้ยอันเออถือว่าเอิ้นถูกอยู่สาพี่น้องเอ้ยเนาะเอิ้นได้อยู่เนาะน้อง
อากบว่าแดดฮ้อน
เอ้าเจ้าเลยสา
ใส่หมวกแล้ว
เอ้าเนาะพี่น้องเอ้ยเสียสลายเอ้าขอบใจหลายๆซะเนาะ
โดย
โดยทั้งแม่น้องอนนท์กันอ่าบ่เป็นหยังหรอกถ้าบ่มีก็ปกติคนหน้าดำอยู่แล้วถ้าว่ามีก็ดีเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอบใจหลายๆเพิ่นเสียสละกรุ๊ปให้พี่น้องเอ้ยอืมได้ยินข่าวดีแล้วอยู่บ่ได้เนาะ
โดย โดย
<laughs> เป็นจังไดดีใจอยู่บ่
แม่นดีใจแฮง
ดีใจแฮงเนาะได้ยินว่าได้โค้งน่ะเนาะ
โดย
อ่าก็ถือว่าข่าวดีนี่มากันแบบติดๆเลยเนาะอ่าบ่งบ่งถมดินกันไล่ผ่านไปได้ฮอดทิศแล้วบ่
โดย ยัง <laughs> ยังบ่ฮอด
อืมก็ถือว่าข่าวดีนี่มากันแบบจ้อๆอยู่ได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าไล่โค้งแล้วก็ห่วยจักสิมีข่าวดีหลังคาอยู่จักเนาะ <laughs> เว้านุ่นเว้าหยอกน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยอืมผู้ทางเอ้ยเวียงกับผู้พี่น้องเอ้ยเนาะใส่ใหญ่เลยผู้ <laughs> เอาดีใจน้ำดีใจน้ำเนาะอ่าเพื่อสิเป็นเฮือนเป็นซ่านก็ค่อยเป็นค่อยไป
โดย โดย
หลังคนแห่งไปหาเงินอยู่ไทยแห่งโอ้ยเนาะหลายปีเพื่อสิได้เฮือนหลังหนึ่งเอออันนี้ถือว่ากลัวฮอดถูกเลขอีกเนาะ
แม่น
เออได้เสาตั้งเสาบ่พอบ่ไล่ลายเรือนบ่ไรก็ถมดินเนาะ
โดย
เออถมดินเนี่ยก็มื้อนี้ว่ามีข่าวโค้งไม้อีกโอ้ <laughs> ดีใจน้ำน้องเดือนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ได้ยินอันตอนคุยน้ำคลิปบ่แสนได้ยินเอ้ยเวียงว่าว่าอยากไปหาเงินบ่
โดย
บ่ไปหาเงินอยู่ไส
แม่น อยู่เวียง
ไปทำงานเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่น้องอนนท์ก็บ่ตรงโพดไปหาเงินพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
อ่ามันมันมันอ่ามันก็ต้องแบบนั้นน่ะเนาะธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าถ้าเบ้าไปแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกเนาะไปทำงานพี่น้องเอ้ยอยู่อยู่เวียงจันทน์บ่
โดย แม่น
อ่าไปเฮ็ดเวียกอีหยังก็อยู่พุ่นน่ะนะ
เวียกบ้าน
เวียกบ้านบ่
โดย
เฮ็ดงานบ้านสิบ่แบบ
โดย
เฮาไปอยู่เฮือนเพิ่นเลยบ่หรือว่าอยู่ในห้านค้าห้านหยัง
อยู่เรือนเพิ่น
อืมเพิ่นให้เฮาแบบใดนะเพิ่นได้บอกอยู่บ่
ให้เดือนละล้าน
เดือนละล้านกีบ
โดย
อืมโอ้ก็ถูกอยู่เนาะ
โดย
<coughs> โดยเพราะว่าได้งานอยู่บ้านเฮาส่วนหลายก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยล้านปลายล้านห้า
โดย
อ่าล้านหนึ่งเบื้องต้นอ่าต่อไปก็ล้านห้าเนาะเอ้าเฮ็ดน้ำโดดก็ได้เนาะโดยเออเฮ็ดน้ำโดดก็ได้จักหน่อยวัดยืนตากแดดเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังเฮ็ดได้ยินข่าวดีเราพากันส่วนดินยังไงเลย
โดย
อยู่บ่เป็นพี่น้องเอ้ยได้ยินข่าวดีเลยยังเหลือแต่ปั๊บแต่แถวนี้บ่ส่วนตัวทั้งเทิงนี่ลงไปพุ่นเนาะ
โดย
อืมส่วนเอาแถวมันโน้นนี่ลงไปพุ่นพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดยโดย
ตัวนี้มันสิแน่นเพราะว่ารถเหยียบเด้
อ๋อแถวนี้นี่บ่
โดยคันห้องตัวนี้แล้วรถ <laughs> บ่ได้เหยียบ
อ๋อตัวนั้นน่ะส่วนลงบ่หั่นน่ะ
โดย
โอ้ห้องตัวนั้นน่ะส่วนส่วนเอาเนาะแต่ว่าห้องตัวนี้น่ะเฮาอันรถเหยียบรถส่วนขึ้นมารถดุดขึ้นมานี่เนาะ
โดยแม่น
อืมอืมอืมหามื้อไปแล้วบ่นาง
<laughs> ยังบ่รู้คือกัน
อืมยังบ่ทันได้จักเนาะ
โดยได้ยินข่าวดีแล้วนี่ก็ <laughs> คือว่าสิบ่ได้ไป
เออถามเบิ่งก่อนนะเนาะเออ
โด ย
แม่นอยู่พี่น้องเอ้ยได้ยินข่าวดีแล้วก็ห่วยถามเบิ่งก่อนนะว่า <laughs> เลยเอาสู่ต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะเกิดมาเป็นคนดิ้นรนต่อไปโดยทุกคนแต่ว่ามีแต่ว่าแต่ละคนก็แบบอ่าสู้ชีวิตบ่คือกันเนาะลางคนก็ทุกข์ยากแน่ลางคนก็เมื่อยเนาะเออ
โดย โดย
แต่ละคนก็พี่น้องเอ้ยสู้ชีวิตบ่คือกันลำบากบ่คือกันโดยโดยเอาสู้ต่อไปเนาะ
โดย
ส่วนทั้งน้องเพิ่นก็ส่วนสิแล้วเลยได้พี่น้องเอ้ย <laughs> กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
ยัง
กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
โดย
เฮ็ดหยังกินแล้วมื้อนี้
แกงหน่อไม้
หน่อไม้อีกแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ้ยเนาะแกงหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เอาเอาสาเฮ็ดแซ่บๆเด้อเนาะเออ
โดย
จำน้ำจักคำจักใด <laughs> โดยผู้ทางเอ้ยเวียงก็ใส่ยังไงเด้อพี่น้องเอ้ยอ่าสบายดีเด้อทางเอ้ยเวียงเนาะ
โดยสวัสดี
โดยโอ้ยดีใจนำเด้ได้ลูกสาวขยัน
โดย แม่
<laughs>
ได้ยินข่าวก็ดีใจ
เออ โดยพากันดีใจพี่น้องเอ้ย
โดย
ได้
ดีใจ
ได้โครงหลังคาถือว่าบ่ได้มีแต่ข่าวดอกเอ้ยเอ้ยอ่าอาจสิได้จริงอยู่เพราะว่ามื้อนี้ได้ยินบ่เสนว่าสิมาเบิ่งไม้อยู่
แม่น อ๋อ เอา
โดย
โดย
อืมบัดนึมสำว่ามีข่าวแล้วมันต้องเป็นความจริงเนาะนะเนาะ <laughs> อ่าถ้าว่ามีข่าวแล้วต้องมีความจริงพี่น้องเอ้ยเออ
โดยแม่น โดย แม่น
ดีใจไว้โลดเนาะมีแต่ว่าหาน้ำหาในมามาดินไว้ได้เนาะอ่ายังเทื่อมีบุญวาสนาได้เฮ็ดง่ายได้ก่อง่ายพี่น้องเอ้ย
ดีใจเนาะ โดย โดย
มาไปนำน้ำในเฮากับน้ำอันน้ำก๊อกนี่บ่
น้ำก๊อกนั่นแหละลูกเอ้ยยังบ่มีไฟบอกไฟฟ้า
ป๊าเตอะ สิบ่เป็นลมก่อนบ่เนาะเพื่อมามานี่แล้วนี่เนาะ <laughs> อืม
จ้า แล้วก็คิดยากอยู่ สิขอเรือนเพิ่นก็จักชายเพิ่นถึงหรือบ่นะ
อืมเฮือนใกล้ๆนี่บ่เพิ่นมีไหลบ่
โดย มีได้อยู่เพิ่นมีไฟฟ้าแล้วเพิ่นค่ะ
โอ้ไผผ้าเพิ่นก็มีไหลเพิ่นก็มีเนาะ
โดย จักว่าชายเพิ่นฮอดบ่หรือว่าเพิ่นเอาให้บ่ยังเอื้อยก็ยังบ่ได้ขอ
อื
ว่าเพิ่นอยู่บ้าน
ชำว่าเพิ่นถ้าว่าเพิ่นให้เฮาก็ อ่า
ดินก็ขอนำเพิ่นนั่นน่ะ
ขอเพิ่นเนาะ อ๋อดินอันนี้นี่บ่
ดินอันนี้ แม่น อันนี้บ่แม่นดินเจ้าของรถเนาะรถเพิ่นมีแต่เพิ่นมา
อืม อันนี้นี่ไปเอาน้ำเพิ่นนี่บ่ดินกะ
แม่นขอนำเพิ่น
เพิ่นจกเฮ็ดหนองบ่หรือว่าเฮ็ดไร่นา
อันเฮ็ดน้องก็บ่พอน้องเนาะเอ้ยเพราะว่ามันเต็มก่อน อันดินนั่นเต็มเฮือนเอื้อยก่อนแล้วบัดนี้ก็อันน้องเพิ่นน่ะบ่เป็นน้องซ้ำ
อ๋อ โอ้บัดนี้มันสิเป็นหยังไร่นาบ่บัด
แม่น <laughs> บ่เป็นซ้ำเพิ่น
<laughs> มันสิ เป็นตะลุกตะเลาะแล้วบัดนี้เนาะ
คือว่าเป็นตะลุกหน่อยหนึ่งแม่นเพิ่นเอาหลังเฮือนเพิ่นนี่แหละ
<laughs> อืม
เป็นตะลุกหน่อยหนึ่งก็บ่พอเป็นน้องซ้ำมีแต่เอื้อยอันขอดินเพิ่นซื่อ
จำว่า อ่าถ้าว่าเพิ่นให้น้ำให้ในก็
ๆดีใจ
หายืมทรายเอาเนาะ
แม่น
อ่าหายืมทรายเอาพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้มามาไว้
โดย โดย
ยุบถ้าว่าเฮามานี่ยุบลงอีกเด้อนี่
แม่น
ยุบลงอีกนี่สิได้อันเอาอยู่ลุ่มนี่ได้มาใส่เนาะ
โยกแหล้ว โดยเอาอยู่หลุมนี่แหละเพิ่นเพิ่นถอกเผื่อไว้อยู่
โอ้นี่นี่นี่เป็นจังว่าเครื่องรถพุ่นบ่จังนี่เนาะ
แม่น เอาอยู่หลุมนี่เอาขึ้นไปถอกอีกแล้วก็
อืม
เฮ็ดได้ได้อุกน้ำหนักนี่แหละอุกอืม
โดย โอ้ย น้องเดือนฮ้อนแลดแล้วเนาะมาญาติกรุ๊ปน้องเดือนพี่น้อง
บ่บ่เป็นหยัง
<laughs> มีมีช่อสองอันนี่บ่กรุ๊ปน่ะ
โดย
โอ้ พี่น้องเอ้ยเพิ่นเห็นแม่น้องอนนท์หัวโหล่นบ่กกอยู่ดอกเพิ่นเอากรุ๊ปให้เพิ่นน่ะเสียสละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นหยังบ่เป็นหยัง โดย เป็นหยัง
อืม อันนี้นะถ้าบาสูงก็บ่ได้สูงได้นี่นะ
โดยมันยังสิโยกอยู่
อ่าบาดเฮาโหดน้ำแล้วมันก็ยุบเนาะ
แม่น โยกแหละเฮายัง
เฮาโหดน้ำแล้วมันก็ยุบพี่น้องเอ้ย
เฮายังบ่ได้หดน้ำมาน้ำ
อืม <coughs> พากันเคลียร์มื้อนี้ก็แล้วแหละเนาะ
โดย
โดยเคลียร์มื้อนี้ก็แล้วแหละนี่พี่น้องมีแต่ว่าสิบ่แล้วบัดเฮามาน้ำแล้วมันยุบลงแล้วสิได้เอาน้ำมาใส่อีกเนาะเอ้ยได้เอาดินมาใส่อีกพี่น้องเอ้ย
โดย แม่น แล้วเอาดินมาใส่อีก
เออได้เอาดินมาใส่อีกนี่ฮะ มื้อนี้เป็นเงียบๆเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย เจ้าน้องๆบ่ได้ออกมายังบ่เห็นมื้อนี้นะ
<laughs> โดยน้องนุ่งพี่น้องเอ้ยทางพุ่น
จะว่าเพิ่นไปนาจะว่าเพิ่นไปไส
ทางพุ่นก็กระต๊อบน้องนุ่งเพิ่นเฮียนมาจักมื้อนี้เนาะ
โดย แม่น ก็เพิ่นเฮียนหรือว่าบ่แม่เพิ่นไปนาเพิ่นกนมันเอ๊ะ
เออ โอ้ช่วงนี้กลมันบ่
แม่นเพิ่นเฮ็ดมันอยู่
โดยโดยอ๋อสวนผักเพิ่นก็เฒ่าเบิดแล้วเนาะ
แม่น
<coughs> แถวนี้บ่ได้มีงัวบ่คือหัวบ่ได้มีแถวทางน่ะ
บ่ทันได้ปล่อยเด้อน้อง
เอ้ายังบ่ได้ปล่อยบ่แถวนี้ เออ
เอออีได้มาโกนมาแต่เพิ่นมา
อืมเคลียร์อีกบ่นั่นปานใดก็แล้วแหล้วเนาะวันนี้แล้วได้ก็แล้วพี่น้องเอ้ย อย่างงี้น้องเดือนมามุมนี่บ่เพิ่นรถเพิ่นเหยียบขึ้นมา
แม่น เพิ่นเหยียบื
อ ม
สุดเลยเพิ่นฮอดพี่แหละ
ห้องตัวนั้นเพิ่นบ่ได้เหยียบซ้ำ
ฮอดพี่ สองห้องน่ะเพิ่นบ่ได้เหยียบเนาะ อ่ะเพิ่นเหยียบเพิ่นกลายเป็นคนเพิ่นตกเฮือน
อืม
เพิ่นเหยียบขานี่น่ะแน่นอยู่ทางนี้
อืม เออสิแน่นคักอยู่รถเพิ่นเหยียบให้
โดยสองห้องนี่หันบ่อยากแน่นปานใด เพราะว่ารถเพิ่นเหยียบบ่ฮอดหั้นนะ
เพราะว่ารถเพิ่นก็หลายตันเนาะ อืมเอาเอาพี่น้องอีกบ่โดนก็ได้โครงหลังคามานี่ก็คือได้ละบัดนี้ <laughs> แต่ละถือว่าข่าวดีมาแบบเป็นสายๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อตั้งเสาเฮือนบ่ได้โดนบันไดก็ได้ดินถมเนาะ <laughs> แต่ละขั้นตอนนี่ก็บ่ได้เบิดน้อยๆได้พี่น้องเอ้ยเนาะเออเบิดหลายเติบพี่น้องเอ้ยแต่ละขั้นตอนนี่ก็ได้ เอาสู่ต่อไปอีกบ่โดน <laughs> อีกบ่โดนก็เป็นรูปเป็นร่าง
โดย
ใส่กลุ่มกลุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะดุมันพี่น้องเอ้ยน้องเดือนเพิ่นก็ได้ เห็นแต่ในคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เคยมาจักเทื่อครั้งนี้ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยมาเห็นน้องเดือนตัวจริงเสียงจริง <laughs> ตัวจริงเสียงจริงกันน้อยๆเนาะซ้ำกันพี่น้องเอ้ยกับแม่น้องอนุนเออได้น้อยซ้ำกันนึกว่าผู้สูงเห็นน้ำคลิปคือช่องสีสูงอยู่ดอก <laughs> น้อยๆซ้ำกัน แต่ว่าแม่น้องนุ่นสิอ้วนกว่าอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> สิอวบกว่าอยู่ <laughs> เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะว่าหยอกน้องเพิ่น
เพิ่นไปเฮียนแล้วเพิ่นเนาะ
ไป
นุ่นน้อยฮะ
โดยอนุนน้อยไปเฮียนแล้ว
เอา
เข้าโรงเรียนแล้วได้
เบิ่งอยู่เบิ่งคลิปเพิ่นอยู่
สองทิศ ติดตามอยู่บ่
แม่นติดตามตลอดเห็นอยู่
โดย
<laughs> เพิ่นแล่นกอดไปตู้เพิ่นก็หัว
โอ้ยขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> บางมื้อสองมื้อนะเพิ่นก็ให้เนาะ
เด็กน้อย แม่นแม่นแม่น
ให้ ให้แม่แล้วเฮาเพิ่นยังบ่เคยจากแม่เนาะ
แม่นเพิ่นบ่เคยจากพ่อจากแม่เด้
โอ้แข็งแล้วเด้อตัวนี้ อื้อ
<coughs> แข็งแท้เนาะ
แข็งแล้วแข็งแล้วนี่รถเหยียบได้อยู่นี่นะ
อืม
โนนนะ
เฮาบ่พาวขุดบ่เอาน้ำมาไว้มาก่อนบ่จั่งว่ามันยุบลงพอดีเนาะ
บ่พาคุดเนาะ บ่ อื้อตัวโนนได้
เนาะหางโนนเติบเนาะ
โนนเติบ
อืมบ่งรถเพิ่นเหยียบรถแน่นแน่พี่น้องเอ้ย
โดยมันบ่ได้บวมได้อยู่นี่นะ
อืมเอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะเอาน้ำมามาเบิ่งได้ก็จังว่ามันอ่อนเฮาจังขุดก็ได้
โดย สิเฮ็ดได้ใดเอื้อยก็อู้อุกใจนำน้ำนี่แหละ
เนาะน้ำก็อันน้ำก๊อกนี่ก็พอได้ใช้พี่น้องเอ้ยพอได้แต่ใช้ถ้าว่าเฮาสิมามานี่ก็โอ้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย
แม่ แม่นพอใส่ โดย ก็สิหยอกมาเนาะโอ้
เออบ่ได้ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเอื้อยไปเว้านำเพิ่นหั้นแหละเด้อ
ก็ โดย
คันว่าเพิ่นให้ก็ไปหายืมสายเอามาต่อใส่อ่า
เนาะ โดย
<coughs> ยืมสายนำหมู่บ้านบ่มีบ่
โดยแม่
<laughs> แต่ว่าสิซื้อก็เนาะแพงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเออหายืมสายมาต่อใส่แล้วมาเปิดใส่จักอันอยู่หลายเติบอยู่ได้เนาะ
แม่น โดย
เปิดน้ำใส่ก่อนมาไว้แล้วมันอ่อนนะเราจังขุดหั้นนะเอื้อย
โดยอันนี้มันแข็งนะ
อันนี้มันยังแข็งอ่ามันยังแข็งอยู่หาหาเคลียร์แต่หม้องใดมันพอได้นี่เด้น้องเดือนเคลียร์นี่ก็เกือบแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย <laughs> เคลียร์แล้วแหละ
เออ <coughs> เคลียร์แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs>
โดย มันเพิ่มค้านกันเออ
เออ
เกลียดขึ้นไหม
วันนี้เบิดยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกใส่เนาะ
แม่น นั่นแหละยังว่าว่าบ่เงินเฮาใช้ก็คุมื้อเนาะมันก็บ่มี
เพิ่น แม่น
เฮาบ่ได้ไปไส
น้องเดือนจนตัดสินใจว่าอยากไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย
โดย <laughs> ปกตินั่นเกี่ยวข้าวไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
<laughs> โดย
เพิ่นจ้างอยู่ตลอดค่ะ
ช่วงมื้อหนึ่งยังว่าพอได้เวียกเกี่ยวข้าวเนาะ
โดยพอได้เวียกเฮ็ด
อ่าเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
คันมีงานบุญก็พอได้ไปขายฮอทดอกลูกชิ้น
อื
อันนี้งานบุญก็บ่มี
ม
และเงินเบิดใส่กูมือนะ
อืม
ยายันแม่
มีแต่รายออกบ่มีรายเข้ามันโลด
โดยยันขาดยา
เนาะดิ้นรนพี่น้องเอ้ยเอ่ออยู่นั่งบ่ติดแล้วบ่ติไผ
โดย แม่น
มีแต่รายออกบ่มีรายเข้า
บ่มีอะไรได้ โดย เนาะ ยันแม่ขาดยาดนแล้วก็ยันแม่พยาธินะเพราะว่า
อืมเอ้าเอื้อยเอื้อยเป็นโรคบ่
แม่น
เป็นโรคอิหยัง
โรคหัวใจแล้วก็เป็นข้อกินเลือด
คอกินเลือดอีก
โดย
อ๋อ
มีสองโรค
มันนี่เราต้องกินยาตลอด
โดยกินตลอด
โอ
ขาดบ่ได้
้ โรคหัวใจพร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ
โรคหัวใจเพราะ
อืมเอ้าพี่น้องเอ้ย
ขาดบ่ได้
<coughs> โรคหัวใจนี่แฮ่งไวเด้อเนาะ
โดยใจมันเต้น
ถ้าว่าพิษแน่นี่ก็เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่า
แม่นเมื่อยตกใจ เมื่อยแล้วก็ตกใจง่าย
แม่นพี่น้องเอ้ย
เวลานอนหมูปลุกหยังก็ตกใจ
โอ้แบบว่าเวลาเรานอนแล้ว
แม่นปลุกปลุกปลุกแห้งก็บ่ได้
เราตื่นแบบกะทันหันสินะเนาะ
ตื่นหันโดยกระทันหันตกใจ
โอ
ตื่นขึ้น้มาก็แบบว่าเราสิสลบนะ
อื
ก็มือตีนสั่น
ม โอ
ไป้เบิด
เป็นแนวนั้นพี่น้องเอ้ยอ้าวผู้น่ะบักหล่า
เอาไปดีกล้อง
ว้าสบายดีอยู่ลูก
ไปดี ไปดีลูก
สบายดี
อาทุจ้า
โอ้ขึ้นมาตากแดดแต่ลูก
เอ อไปดีป่าลุง
เอ อ เพิ่นพี่น้องเอ้ยกินหยังน่ะแบ๊บๆอยู่นะฮะ
<laughs> กินแกงหน่อไม้ กินแกงหน่อไม้เพชร
กินแกงหน่อไม้ก็ไล่อีกโอ้
<laughs> ได้
ยเก่งแท้เก่งกว่าอานุนแล
เล้ย
วอันนี้ แกงหน่อไม้ก็ไล่จักปีแล้วนี่เอ้ย
สอง
สองปีโอ
โดยสองปีปลาย้สองสามเดือนนี่แหละ
ฮะ อ่าเป็นน้องอานุนค่ะ <laughs> เว้าไล่แล้วบ่เว้าเป็นแล้วบ่
เลยน้อง เป็นภาษาเพิ่น
สบายดีอยู่สบายดีเว้าสบายดีอยู่อยู่
ไปดี <laughs> ว่าไหม ไปดีป่าลุง
<laughs> ได้แต่นบมือพี่น้อง
ว่า ฮะ
อะอย่างนะ
ถามมาไผนะมาน้อยไผ
โอ้ มาไปมาไปซะนะ ให้บ่ ให้อันให้ป้าบ่ฮะ ให้สาวบ่นะเนาะบ่เอาซะป้ามันเฒ่าบ่เนาะ
<laughs>
ฮะ <laughs>
ไปไปนั่งเอ็นกันอยู่โฮมปะ
ไปนั่งอยู่ห่มไปลูกไป
มันแดดหันมา
อ่ามันแดดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลยแดดมันเป็นไข่ย้อนได้นี่
<coughs> ผู้บักหลาน้อยเฮา เอ้ย
ร่มเลย
เพิ่นเพิ่นพาจังเพิ่นก็อยากขึ้นมานำได้เนาะเพิ่นว่าเฮาเว้าหยังกันเด้สิว่าได้เนาะพี่น้องเอ้ย อยากขึ้นมานำ ใช้น้องได้บ่ลูกเบิ่งเบิ่ง เบิ่งอ้าวหนึ่งสองสามเออไป ไปนำแม่พุ่น <laughs> เพิ่นเคลียร์ดินก็พอดีแล้วพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่น้ำมาม่าบัดนี้พี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่น้ำมาม่าพู้ กันอันน้องนุ่งก็เห็นแต่กระท่อมพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เห็นตัวจริงเพิ่นซ้ำ <laughs> มื้อนี้เพิ่นคือสิเฮียนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โดยแม่นแม่นบ่เห็นเพิ่น
โดย
เป็นดังให้สาวนางเด้อ
อ๋อ <laughs> พูดพี่น้องเอ้ยใช่ได้ยอดได้พูดย่างง่อยๆไป
อือ เอาให้สาวเด้อ
เหินมาเลย <laughs> ขอบใจน้องเดือนเนาะกุ๊บพี่น้องเอ้ยค่ะกุ๊บขอบใจเด้อ
โดย
ขอบใจเด้อจักขอบใจอยู่บ่นี่บ่ลูกบ่ <laughs> เฮ้ยซื้อว่าในใดก็เจ้านะลูกฮะ
โดย จักอยู่ไง บอกไหม
ซื้อว่าในใดก็
แต่เส้น บอกเตชินเนี่ย
<laughs>
อึ้งวันนี้เอา
เพิ่นบ่เคยเห็นเด้เนาะอ่าเพิ่นยังบ่เคยเห็นแม่น้องอนนท์
เลย เลย อืม
เตซินติเอ้ยชื่อคือคนอันนั้นเห็นเนาะคนจีนเหรอ
เลย เออเตโซนั่นอ้ายเจ้า
เตโซ ว่าโอ้เจ้าอยากสลับชื่อกับอ้ายบ่ เออเจ้าเอาเตโชบ่อ้ายเตชินบ่ <laughs> เอาบ่เงินชื่อนมเนี่ยเอาบ่นี่นี่เงินชื่อนมเอาบ่ จักชื่อเป็นอยู่บ่จักเงินอยู่บ่ลูกฮะ
หืม
เอาบ่เงินชื่อนมเอาไหม
เอาบ่เอาบ่
เอาบ่มาทูจ้าเอาไหม
ถูกจ้า
ฮะ เดี๋ยวจ้าเอา <laughs> ไปซื้อกินขนมเลิกกับอ้ายเด้อ
ไว้ถูกทำไมถูกทำไม
ชูไหม
เออขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ขอบใจ ขอบใจ เออแนวนั่นแหละเนาะ เออไปซื้อกินขนมกับอันไอ้แต่ซินเด้อมุน <laughs> ไอ้อิ่มนุ่มมาจากเอือว่ะ <laughs> โอ้พากันกินข้าว
โอ้ โดย กินแกงหน่อไม้ บ่เคยกินนมหันจงให้น้องบ่เคยกิน
อืม
แกง
เจ้าอยากก็กินน้ำเด้อเวลาบ่าวซื้อมาให้เด้อมันลายก็กินน้ำน่องน้ำเออ
แม่นบ่จง จงน้องเพิ่นฮู้แล้วนี่นะ
จากความยันน้องบ่ได้กินนะเนาะเออ
ยันมื้อใด แม่นแต่ว่ามื้อใดเพิ่นบ่แซนบ่ได้มาโดนแล้วขาดนมมันน้องให้อะนะแบบเพิ่นได้ตุนน้องเพิ่นบ่กินได้
เออ อ่าน้องให้น้องแอบบัดบ่มีเงินซื้อบัดยากๆนะเนาะเอ
โดยบ่มีให้ซื้อโดยแม่นคันขนมมันเพิ่นกินเพิ่น
อ เอาไปซื้อนมกินเด้อ
โดย
เอาไว้บัดเวลามันเบิดเดี๋ยวเจ้าจะไปให้อ้ายไปซื้อให้เด้ออันยังอ้ายเตซินบ่
โดย
เตซอนบ่ <laughs> เปลี่ยนกันเด้อกับซื้ออ้าย
ขอบใจเด้อ เออ
<laughs>
ขอบใจเด้อเนี่ย ป้า
เอ้ยใครแน่แต่ว่ามันอากาศร้อนเนาะ
อืม โดย
ถ้าว่าอากาศหนาวนี่แฮงยากเลยเด็กน้อยนี่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ถ้าอนนท์ดอกเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้
เป็นหวัดอันนี้คือกัน
ข้างเพิ่นเป็นหยังซั่นน่ะ
อัน เอ้ยว่าเป็นอันนั้นเป็นตุ่มเป็นรองแก้วเอ้ยว่า
เป็นดองแก้วบ่
โดยอันนี้จะเป็นอันอ๋ออันน้ำได้ เพิ่นคั้นอันนี้เอ้ยทายา
อืม มันสิเป็นตุ่มใสๆบ่
แม่นเป็นตุ่มใส่แล้วแตกโดย
แล้วมันแตกบัดนี้เออมันเช้าแล้วแต่มันแตกแล้วเนาะ
อันนี้อันนี้เสาแล้วอันนี้นั่นอยู่หน้าผากก็มี
เออ
อยู่นี่ก็มี
บ่จักว่าเพิ่นกินนั่นมังฮุงสุกมังหยังบ่จักบ่
จักและจักอย่าง
ถ้ากินมังฮุงสุกนี่มันมันถึกอะเปื่อยได้
แม่น
เพราะว่ายางมันนั่นเด้
โดย
อ่ายางมันถึกมันหยังอะมันผิวเล็กน้อยแล้วมันอ่อน
โดย
อ่าแล้วเพิ่นได้กินมังฮุงสุกฮุงหยังอยู่บ่จัก
โดย
อืมอ้าวระวังให้แม่เอาไว้ลูก
จะและเพิ่น อืม
ให้แม่เอาไว้ซะก็ให้เอื้อยเอาไว้ <coughs> เอาไว้ซื้อนมเด้อเด้อ
เลย
ไว้ซื้อนมกิน
เลย
สาวสิเมื่อป้าได้บัดนี้จื้อสาวไว้ในเด้อบัดนี้เด้อ
เลย
<laughs> ตั้งเถื่อมาเยี่ยมเทื่อหน้า <laughs> เออโดยขอบใจเนาะ
ใจเด้ อ โดยฝากความบอกขอบใจเด้อทางผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆทางแม่เคและพ่อจีเนาะ
โดย โดยโดย
ทุกช่องเอ้ยก็ขอบใจเพิ่นตลอดเอ้ยบ่มีแบบว่าที่คำแนวอื่นมีแต่คำอวยพรอวยชัยให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
อยากนอนเด้อพี่น้องเอ้ย โดยโดย ให้อยู่ดีเมงคือกันเนาะทั้งเอื้อยก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดยและก็ โดยทางบ่าวแสนพร้อมและก็ทางแม่น้องอนุนพร้อม
โดยโดยขอบใจคือกันเนาะ
เดินทางไปไสมาไสให้ตลอดปลอดภัยหน้าที่การงานให้รุ่งเรืองต่อไปเด้อ
โดย สาธุพี่น้องเอ้ยเนาะสาธุคือกันพี่น้องเอ้ยเอาแล้วบัดนี้เมื่อป้าก่อนเด้อ
ใช่ เอ้ย
สบายด
สบายดี
เนาะสีบายดีอยู่ล่ะสบายดี
ไปดิ ไปดีสาวนะลูกไปดิ
สบายดีเออ <laughs> เคยนอนเว้นอยู่บ่เจ้าอยากนอนบ่จัก
เอ้ย
เออเอาพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะโดยโดยพี่น้องเอ้ยเห็นซ้ำนี่ก็ดีมกดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นเสาตั้งขึ้นนี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อสิหาเงินเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านได้นี่ก็บ่ธรรมดาได้พี่น้องเอ้ย แต่บ่าวดำไปหาตั้งเท่าใดปียังบ่ได้ตั้งเสาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โดยเอาแม่น้องอนนท์ก็สิขอจบคลิปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาดีใจน้ำเอ้ยเวียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยขอลาไปแล้วเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง